สวัสดีครับ เรามาชมเหรียญ10 บาท 2 สี ที่น่าเก็บอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็มีราคาแพงเกินหน้าเหรียญแล้วนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับ มีราคาหลักพันเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าพ่อหลวงร9นะครับ ดูด้านหลังพ.ศ. 2541 นะครับ นี่นะครับ เป็นปีที่ค่อนข้างที่จะหาได้ยากนะครับณเวลานี้นะครับ ผลิตมานะครับ 980,000 เหรียญนะครับ นี่ครับ ถ้าใครเจอนะครับ ได้สตังค์ทอนจากแม่ค้าหรือแม่ค้าได้จากลูกค้านะครับ ก็ต้องเก็บนะครับ พยายามดูนะครับ ว่าเป็นปีอะไร เพราะว่ามันมีราคาแพงเกินหน้าเหรียญนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ราคา 6-70 บาทนะครับ ช่วงเศรษฐกิจดีๆนะครับ ช่วงนั้นเล่นกันสภาพอย่างนี้ก็หลักร้อยเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชม ก่อนใช้ดูพ.ศ. ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ขายเราก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าผลิตมาน้อยนะครับ เราคิดถึงประชากรบ้านเรานะครับ 70 ล้านคนนะครับ กับเหรียญนี่มีอยู่ 980,000 เหรียญนะครับ มันห่างกันเลยนะครับ ถ้าเรามีเราก็ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ และทุกวันนี้นะครับ เหรียญ ประเทศเรานะครับ ไปอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เยอะเลยนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศนะครับ เขาเอาไปแล้วเขาตอกเอาเนื้อทองเหลืองออกนะครับ ไอเราก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะครับ อย่างที่เราเห็นในคลิปนะครับ เขาตอกเอาเนื้อทองเหลืองนี่ออกนะครับ ตู้เราเก็บไว้เองนะครับ เอาไว้ดูนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ พ่อหลวงร9ของเรา ยังไงก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ กับประชาชนไทยอย่างเรานะครับ ความสวยงาม อย่าให้ประเทศอื่นก็เอาไปทำลายเลยนะครับ ใครมีก็เก็บไว้นะครับ นี่ครับความสวยงามนะครับ อย่าลืมนะครับพ.ศ. 2541 นะครับ นี่นะครับความสวยงาม ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้ อยู่ราคาหลักพันเลยนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ยิ่งถ้ามีเป็นถุงได้นะครับ นักสะสมเขา ซื้อกันนะครับ ถุงหนึ่งนะครับ ราวๆ140,000 บาทเลยนะครับ